บ้านขวัญชัยแพนน้อย หัวข้อนี้ ผมเขียนขึ้น จากหัวใจ ที่ได้เห็นท่านได้ทำหน้าที่ นักปกครองท้องที่จนวินาทีสุดท้าย คือนักปกครองผู้ยอดเยี่ยมเปี่ยมศรีศักดิ์ ขวัญประจักษ์ความทรนงองอาจหาญ ชัยชนะ เพื่อป้องปราบ กำราบพาน แทนผลงาน จารึกอยู่ คู่ปัตตภี น้อยอธรรม บำเพ็ญน้อมถนอมจิต พลีชีวิต ด้วยหัวใจ แห่งราชสีห์ แม้กายร่าง มอดม้วยลง เป็นผงธุลี คุณความดี สูงค่าสัตว์ นักปกครอง ขอสดุดี ผู้ใหญ่ขวัญ ผู้เสียสละ ขอวิญญาณ สู่สวงสวรรค์ พลันสนอง ขอเหล่าเทพ เทวดา มารับรอง ขอให้ท่าน สุขเรืองรอง ชั่วนิรันดร์ ขอคารวะ ด้วยหัวใจ นายอำเภอหนองกุงศรีและพี่น้อง นักปกครองท้องที่
อิมินากตปุญเยนะ ตั้งสัจจะพลังจิตมิตรวงศา ร่วมกับญาติผู้วายชน แต่ต้นมา สร้างนำพาเป็นกองบุญช่วยหนุนนำ ทั้งให้ทานรักษาศีลฟังพระสวด แล้วก็กรวดน้ำส่งให้ได้ชื่นช่ำ ขอผู้ใหญ่ขวัญชัย พบทางธรรม ศพสุขล้ำบนสวรรค์นิรันดร์เทิน ในการนี้ขอ ให้ท่านที่ ร่วมนะครับไว้อาลัยในวันนี้ ขอให้ท่านได้ สงบนิ่งนะครับ จะยืนหรือนั่งตามอัธยาศัยเพื่อร่วมส่งดวง